พวกเราคนไทยชาว San Francisco เบย์แอเรีย รักในหลวง ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ร้อยรักร้อยดวงใจไทยทั้งชาติ เทิด ธ มหาราชชาวสยาม ทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทุกยาม ถวายความภักดีเหนือชีวัน แปดสิบเจ็ด พระพรรษา มหาราช กราบพระบาทราชาอดิศร วันที่ ห้า ธันวาประชากร ร่วมถวายพระพร องค์จักรี เนื่องในมหาวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมาคมไทยแคลิฟอร์เนียภาคเหนือ พร้อมด้วยประชาชนชาวไทยในเขต San Francisco เบย์แอเรียและเมืองใกล้เคียง ได้ร่วมใจถวายพระพรชัยแด่องค์พ่อหลวง ในงานราตรีเฉลิมพระเกียรติ KING'S BALL GALA สองพันสิบสี่ ภายใต้ชื่อ ห้า ธันวารวมใจภักดิ์รักในหลวง เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรม Marriott เมือง San Mateo มลรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีคุณสรศักดิ์สมรไกรสรกิจ รองกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานในพิธี เปิดกรวย กล่าวคำสดุดี ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีมหาราชา
เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ข้าพระพุทธเจ้ากราบนะครับ ขอน้อมถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลก ได้โปรดปกปักอภิบาลรักษา ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปราศจากโรคาพาธ ขอทรงพระเกษมสำราญ ทุกทิพาราตรีราตรีกาล และเป็นมิ่งขวัญของประสบนิกรชาวไทยตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ใช่โย ใช่โย ใช่โย
ในฐานะที่ผมเป็นนายกสมาคมไทยนะครับ ก็รู้สึกมีความปิติยินดีนะครับ ที่เห็นพวกท่านทั้งหลายมาร่วมงานในวันนี้นะครับ เรารวมน้ำใจเป็นหนึ่งเดียว ถวายความจงรัก แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นพ่อของเราพ่อของคนไทยทุกคนนะครับ
ภายในงานมีการแสดงดนตรีนาฏศิลป์ไทย มีการรำถวายพระพรในชุด นาฏกรละครไทยร่วมใจถวายพระพร ของสภาวัฒนธรรมไทยแห่งเมืองเบิร์กลีย์ วัดมงคลรัตนาราม ร่วมกับโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดพุทธานุสรณ์ เมืองฟรีมอนต์ มีการประกวดแต่งกายชุดไทยย้อนยุคหลากหลายสไตล์จากผู้เข้าร่วมงาน การประมูลสินค้า เพื่อนำเงินร่วมสมทบทุนเป็นค่าใช้จ่ายในงานของสมาคม การเต้นรำลีลาศจากนักร้องชื่อดังติตติลาสเวกัส โดยการสนับสนุนจากร้านกรุงไทย และการเปิดบูธถ่ายภาพ โดยทีมงานจากร้านโอชาไทย
พวกเราชาวไทยใน San Francisco นะคะถึงแม้พวกเราจะอยู่ไกลบ้าน แต่เราก็ส่งใจไปถวายพระพรพระองค์ท่านที่ประเทศไทยตลอดเวลา พวกเรารักและก็เคารพในหลวงนะคะ
ค่ะดิฉันประภาสิริพักษ์นะคะ อยู่ใน Bay Area San Francisco มาก็ร่วม สามสิบ ปีแล้วค่ะ แต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ไม่เคยลืมที่พระมหากษัตริย์ที่ท่านเป็นประมุขอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ก็จะระลึกถึงท่านอยู่เสมอค่ะ โดยเฉพาะวันวันประสูติของท่านนะคะ
That uh, I admire the Thai people and their uh, love of their king, uh, their devotion and commitment to their king and remembering their king on this very important day in his birthday. Even though I come from a republic country that does not have royalty, I love to see people show commitment to their royalty and uh, respect it. I think that's a good thing for people.
พวกเรารักนายหลวงนะคะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
It's obvious that the Thai people really revere their king, just like they do in Europe and England where I'm from.
This is my first time attending a celebration of the King's birthday, but I know how important he is to the Thai people, how much respect and how much love there is for him. And uh, uh, I'm honored to be here in the company of so many attractive Thai people, and uh, hopefully I'll be able to come again.
ระลึกอยู่เสมอว่าตัวเองนั้นเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งชาติทำอะไรนั้นต้องรำลึกถึงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ระลึกถึงพระคุณที่ท่านได้ทำให้กับประเทศชาตินานานับประการค่ะ ภูมิใจค่ะที่เกิดมาเป็นคนไทย
ก็ขอให้ทุกคนรักในหลวงแล้วก็รักไปนานๆนะครับ เพราะพระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ของแผ่นดินไทยเรานั่นเองนะครับ
สำหรับงานในวันนี้นะครับก็ได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากหลายๆฝ่ายนะครับ ก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับ งานประสบความสำเร็จผู้คนมาร่วมกันถวายพระพรแล้วก็สนุกสนานรื่นเริงกันนะครับ จับรางวัลนะครับ ก็กลับบ้านกันด้วยความแฮปปี้นะครับ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุขครับ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ